สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์คนเดิมนะฮะก็ตอนนี้นะครับ อยู่ที่นะฮะสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีรถนะครับ Desegment นะฮะตัว Honda Accord ตัว Generation 10 หรือว่า Accord G10 นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะได้เป็น ตัวเครื่องยนต์นะครับ 1.5 Turbo นะครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Honda Accord นะฮะ 1.5 Turbo นะครับเป็นปี 2019 นะฮะใหม่นะฮะวิ่งอยู่ที่ 33,000 กว่าโลนะครับได้เป็นตัว Accord G10 นะฮะได้เป็นสีขาวนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเล็กกว่าเดิมนะฮะแต่แรงม้านะฮะบอกได้เลยว่า นะครับแรงสุดๆนะครับคันนี้นะฮะก็ นะสำหรับลูกค้านะฮะที่กำลังมองหานะครับรถ Honda Accord นะครับตอนนี้ก็ได้มีนะครับ มาถึงบริษัทเพชรยนต์ของเราแล้วนะครับนะฮะราคาป้ายแดงนะฮะคันนี้นะครับ อยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะฮะเปิดจำหน่ายเพียง 1,189,000 บาทนะฮะไม่วิ่งเพียง 33,000 กิโลนะครับนะเป็นตัวรถสีขาวนะฮะ สีขาวมุกนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันฟังก์ชันของเขานะฮะว่าจะเป็นยังไงครับผม ในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็นไฟนะครับแนวสปอร์ตนะครับเป็นไฟหลอด LED แล้วนะฮะนี่นะครับมีไฟในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะฮะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะฮะโคมไฟด้านในจะเป็นสีดำเงานะครับมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะฮะ นะครับในส่วนของตัว ช่องลมด้านล่างนะฮะก็จะเป็นสีดำเงานะหรือว่าสีดำ piano black นะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับ นะฮะในส่วนของโฉมด้านหน้าบอกได้เลยว่าดีไซน์ออกมานะครับได้ดูนะครับโฉบเฉี่ยวดูหรูหรานะครับดู เป็นสปอร์ตเลยนะฮะกับเจ้าตัว Accord G10 คันนี้นะครับนะตัวเครื่องยนต์นะฮะจะเป็นตัว 1.5 Turbo นะครับตัว EL นะครับหรือว่าท็อปสุดนะครับนะราคานะครับเปิดขายเพียงนะฮะ 1,189,000 บาทนะครับนะป้ายแดงนะครับเปิดขายอยู่ที่1 ล้านนะครับ475,000 บาทนะครับประหยัดได้ ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับผมในส่วนของ part ด้านข้างนะฮะคันนี้จะได้เป็นล้อยางนะครับ ยางก็จะได้เป็นยางโยโกฮาม่านะฮะนี่นะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับเป็นยางปี 2019 มากับตัวรถเลยนะฮะนะครับ คันนี้ซีรีส์ยางนะฮะจะเป็น 235 นะฮะทับ 45 R18 นะครับเป็นแม็กนะฮะสี two-tone นะครับสีเทาหน้าปัดเงานะครับนะเป็นขนาด 18 นิ้วนะฮะ เป็นแม็กลายใหม่ด้วยนะครับผู้ชมนะครับผมได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับนะ สวยๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวนะครับ กระจกมองข้างนะฮะจะเป็นนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวนะฮะติดมานะครับเป็นแบบ LED แบบเส้นนะครับผมนะฮะ เบ้าเปิดประตูนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะฮะเป็นแบบ เปิด Smart Keyless หรือว่า Smart Entry นะครับผมนะครับนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับเสา A เสา B จะเป็นสีดำเงานะครับผมนะครับนะบอกได้เลยนะครับดีไซน์ออกมานะครับได้ดูสวยมากๆนะครับนะจะออกแนวรถสไตล์ยุโรปนะครับนะฮะนะครับทาง Honda นะครับบอกได้เลยปรับตัว body โครงสร้างนะครับ ของเจ้าตัว Accord คันนี้ได้ดูนะครับได้ดูแบบว่าดูหรูขึ้นกว่าเดิมนะครับนะในส่วนของรายละเอียดใน part ด้านหลังนะครับไฟท้ายของเขานะครับนะไฟเบรกจะเป็น LED แล้วนะครับผมนะฮะเป็นสีแดงนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยจะอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะในส่วนของกันชนหลังนะครับเขาจะติดโครเมียมมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมนะฮะจะติดมานะครับติดฝังมาเลยนะครับผมนะฮะนะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับโลโก้ Accord มานะครับคันนี้ก็จะได้เป็นกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ โลโก้ได้อยู่ตรงกลางนะครับผมนะฮะในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับดีไซน์ออกมานะครับคล้ายๆตัวตูดเป็ดมานะครับผมนะฮะนะถ้าสนใจนะครับเจ้าตัว Accord คันนี้นะฮะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะครับ68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะรถคันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมเข้ามาได้เลยนะคะนะมาดูรถตัวจริงนะครับมาดูสภาพตัวจริงนะฮะว่าตรงปกหรือเปล่าตรงนี้นะฮะบอกได้เลยนะฮะ ลูกค้านะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับรถ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับนะฮะในส่วนของกระจกด้านหลังนะฮะก็จะติดไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะตัวเครื่องยนต์จะเป็นตัวเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับมีเสารับสัญญาณนะฮะจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับนะฮะในส่วนของกระจกนะคะด้านข้างของเขานะฮะเขาดีไซน์คล้ายๆตัว นะครับดีไซน์เป็นดูเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในของเจ้าตัว Accord คันนี้นะครับนะฮะเปิดเข้ามานะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะจะเจอในส่วนของไฟ Welcome Light นะฮะนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับก็จะผุเป็นหนังสีดำนะฮะนะครับตัวด้ามเปิดนะครับจะเป็นสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์แบบด้านๆนะฮะตกแต่งกับลายไม้นะฮะเพิ่ม ให้ตัวรถนะฮะดูหรูหรานะครับมี Memory Set เบาะ2เซตนะครับนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับนะฮะออโต้คู่หน้านะครับผมนะครับ central lock ที่ล็อกกระจกนะครับที่เปิด ฝาท้ายนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ นะครับผมมาดูในส่วนของเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะที่ระบายความร้อนได้ดีเป็นเบาะหนังนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของประสิทธิภาพระบายความร้อนได้ดีเวลาจอดกลางแดดนะครับผมนะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็น push start นะครับผมนะฮะ นี่นะครับมี traction control นะครับพวงมาลัยนะครับ multi function นะครับ airbag 7 ใบนะครับ paddle shift นะครับ cruise control นะครับ นะฮะในส่วนของจอนะครับจะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะฮะ touch screen ได้นะครับตรงนี้นะครับ นะฮะเป็นจอแบบใหม่นะครับ นะฮะตรงนี้บอกได้เลยสวยงามมากๆนะฮะ นะครับผมกระจกก็จะเป็นแบบ standard ไฟห้องโดยสารจะมี2ดวงนะครับผม นะแอร์นะครับแอร์ยังไม่เป็น auto นะครับแอร์เป็น auto นะครับแต่ว่าไม่มีในส่วนของดิจิตอลมาให้นะครับนะฮะ เกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดสปอร์ต eco mode นะครับตัวเบรกนะครับเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถโฮเบรกได้นะฮะในส่วนตรงนี้นะครับผม นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะฮะที่เบอร์084นะครับ384 8404นะครับมะเพชรยนต์นะครับ นะฮะก็เข้ามาดูรถได้มาทดลองขับได้นะครับพรมของเขานะฮะก็จะได้เป็นพรมแบบ VIP มาแล้วนะครับผมนะฮะในส่วนของที่ พักแขนนะฮะตรงด้านหลังนะครับก็มีที่วางแก้วน้ำนะฮะรองรับกับผู้บริหารได้เลยนะครับผมนะฮะ มีช่องแอร์มาให้นะครับนะฮะสวยงามมากๆนะฮะกับเจ้าตัว Accord G10 คันนี้นะสนใจนะครับอย่า รอนะครับนะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะราคาเพียง 1,189,000 บาทนะครับประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ 300,000 เลยทีเดียวนะฮะป้ายแดงนะครับเปิดขายอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับผมนะฮะคันนี้จะเป็นสีขาวมุกแพลตินัมนะฮะ นะครับ ก็สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 นะครับ 384 8404 นะครับเจ้าตัว Accord คันนี้นะฮะก็จะเป็นตัว Honda Accord นะครับนะฮะ 1.5 EL นะครับเป็นตัวเครื่อง VTEC Turbo นะครับผมนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ 1,500 cc นะครับ นะฮะสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับหรือว่าอัพคลิปขึ้นมาใหม่นะครับกับช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ